สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับหนุ่มคลิปบันเทิงสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดนครปฐมเป็น Landmark หนึ่งซึ่งท่านใดที่ได้มาเที่ยวจังหวัดนครปฐมแล้วก็อย่าลืมแวะมาเป็นร้านอาหารบรรยากาศทุ่งนานะครับนี่นะฮะ
Okay.
ก็เป็นร้านนี้นะครับ Ton khao Terrace นะครับก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในกันนะฮะว่าบรรยากาศที่ตรงนี้นะครับมันน่านั่งทานข้าวและบรรยากาศภายใน ร้านมันเป็นยังไงไปดูกันครับโอเคครับเลยนะครับสำหรับร้านนี้นี่เลยครับ Ton khao Terrace นะครับก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ ท่านใดที่แวะมากราบไหว้สักการะ องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ก็อย่าลืมแวะมานี่บรรยากาศธรรมชาติ นะครับเข้ามาก็จะเจอ นี่เลยครับไปกันครับเข้ามาก็นี่เลย ทางเข้า เป็นร้านอาหาร อยู่ท่ามกลางทุ่งนานะครับสไตล์ธรรมชาติ ว้าวท่านผู้ชม ไปดูกันครับเมื่อเราเข้ามาแล้วก็ นะครับ ด้านขวานี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น สไตล์นี่เลยจิบกาแฟนะครับ แล้วก็ เป็นวิวที่สวยงามมากเลยครับ ด้านในก็จะเป็นแม่ บรรยากาศก็ถือว่า ร่มรื่นนะครับอากาศ กำลังสดชื่นเลยนะครับ
Okay.
สำหรับร้าน Ton khao Terrace เนี่ย ท่านใดที่มาก็แวะมาทานข้าวหรือ จิบกาแฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นโซนห้องแอร์เป็นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศจุดอื่นกันนะครับ นี่เลย ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นที่นั่งแบบเป็นทรงลักษณะนะครับแล้วก็ สำหรับท่านใดมาแล้วก็บรรยากาศถือว่าชิลๆมากนะครับเป็นร้านอาหารเป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ ซึ่งบรรยากาศตรงนี้นะครับ ถือว่าสวยจริงๆครับท่านผู้ชมเป็นเบาะสระบัวนะครับบรรยากาศด้านหลังผมก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันจุดถ่ายรูปชมวิวนะครับบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ วิวสวยนะฮะ นี่เลยครับ เป็นมุมเรียกได้เลยว่าไอ้ตรง ต้นข้าวเทอเรสเนี่ยเป็นมุมถ่ายรูปแล้วก็ บรรยากาศภายในนะครับก็จะเป็นสถานที่นั่ง ทานข้าวกัน สไตล์บรรยากาศทุ่งนา <laughs> บ้านๆจริงๆ ถ้าตอนช่วงเย็นๆก็วิวคงจะสวยมากกว่านี้แต่ ตอนนี้เป็นช่วงตอนกลางวันนะครับบรรยากาศก็จะแดดนิดนึงนะฮะส่วนมากท่านที่มาก็จะนั่งอยู่ภายในกันนะครับ นะครับ ต้นข้าวเทอเรสนะครับอย่าลืมนะฮะแนะนำตัวนี้นะครับตรงนี้นะฮะในเรื่องของอาหารนะครับถือว่าจัดอยู่ใน รสชาติที่ ถือว่าโอเคนะครับเด็ดเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู อย่าลืมนะฮะท่านใดที่ได้แวะมาไหว้สักการะหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็อย่าลืมแวะมาที่ร้าน ต้นข้าวเทอเรส Coffee แล้วกันนะครับ บรรยากาศดีครับด้านข้างก็จะเป็น ผมนั่งเป็นส่วนตัวก็มีนะครับ เป็นสระบัวนะครับ นี่เมนูอะไรบ้างครับ
แกงหอยนะคะแกงหอย
อันนี้แกงคั่วหอยขม
คั่วหอยขม
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนวันนี้มากับสาวๆต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อันนี้ตำซั่วปูปลาร้า อันนี้ยำวุ้นเส้นทะเลรวม
ยำวุ้นเส้นทะเลรวมต้มแซ่บ
กิน
ทุ่งนาเนาะ
นา
ชิลมากตรงนี้ต้นข้าวเทอเรส เอาเลย
ทานข้าวค่ะ
ทานข้าวด้วยกันนะครับสาวๆ
หิวหมดยังไม่มีอะไรอีกไหม หมดแล้ว
หอยขม
สั่งผัดผัก
ยำ ต้มแซ่บ
แกงของอะไร
ลองชิมดูสิครับ เป็นไงรสชาติ
อันนี้แกง
แกงคั่วหอยขม
Okay.
รสชาติเหมือนหิวอ่ะ
<laughs> รสชาติมันหิว ลุยกันนะครับสำหรับสถานที่ตรงนี้ก็เหมาะนะครับมาแวะมานะครับต้นข้าวเทอเรสนะครับเป็นร้านอาหาร อร่อยทุกเมนู โอเคครับตอนนี้ก็ ทีมงาน ทานข้าวกัน
น่ากินเยอะมากเลยอ่ะ รสชาติแบบนี้เนาะ
<laughs> หิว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 โอเคครับ
ไปเนาะ
บึ้มบึ้ม
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ส่วน
โอ้กินอันนี้แล้วมีแรงว่ะ
ตอนนี้ขอทานข้าวกันก่อนนะอาหาร
ใช่
จริงๆอันนี้ไม่ต้องก็ได้
เหมือนยาลดความอ้วนมันยังไม่หมดเลย
เพราะว่ากินข้าว
ครับ นี่คือ <coughs> เมนูตับหวานนะครับ
ทำไมต้องให้เกรงใจกันด้วย
นี่เลยครับ
อืม
ผัดผักยอดมะระหวานหรือผักแมวนะฮะ โอเคครับหลังจากหิวกันเยอะๆนะครับก็ ไม่พูดล่ำทำเพลงครับนี่ฮะหลังจาก กินกันเสร็จแล้ว เรียบร้อยเกลี้ยงเหลือไหมเหลือไหม
ไม่เหลือจ้า
ไม่เหลือ สาวๆบอกว่าไม่เหลือเลยกับข้าวอาหารโอเคเนาะ
เหลือจาน เหลือจานเป็นช้อน
รสชาติใช้ได้ก็แนะนำนะครับ ร้านชื่อก็คือต้นข้าวเทอเรสเนาะก็แนะนำนะท่านใดที่ มาเที่ยวสถานที่วัดไร่ขิงนะครับหรือ จังหวัดนครปฐมนะครับก็แวะมาร้านนี้ได้แนะนำนะครับกับข้าวอร่อยบรรยากาศวิวสวยนะครับนะโอเคนำเสนอนะครับโอเคครับ โอเคครับ
Okay.